มันเก็บได้ทุกวัน
หมายความว่าเริ่มปลูกขึ้นมาเดือนเดียวเท่านั้นบอกก็เก็บได้แล้ว
แม่นค่ะ
มันเร็วแห้งบ่
แม่นค่ะ
โอ้ต้นมันใหญ่ปานนี้มันสัดลงๆเลยบ่
ค่ะ แป๊บเดียว
บ่
แม่นค่ะ
แค่ประมาณเดือนเดียว เก็บได้เลย
ค่ะ
โอ้ครับ
เก็บทุกวัน
เอาพี่น้องคิดเบิ่งโลมือหนึงจักโลก็เอื้อย
60-70 กิโลอะค่ะ
ที่ไป15 บาทนะครับ 60-70 โล
ค่ะ ค่ะ
ก็มือละเกือบพันเนาะ
ค่ะ
ก็พอได้นะครับ
ถ้าขายแบบขายย่อยก็กิโลละ25 บาท
แต่ขายย่อย25 บาทอีกต่างหาก
ค่ะขายส่ง
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าทุกข์บ่มีพี่น้องปองห่วมพงแซง ทุกข์บ่มีผ้าแรงออมแกงหุงต้ม ทุกข์มักหมมเป็นหนี้สูสีเพิ่นดา ทุกข์น้ำฝากระตาดห่างเฮือนน้อยตูบตอง ทุกข์บ่มีใส่ทองห้องแอวแนวหา ทุกข์กายาแพร่ไล่ห่มไหมบ่มีของ ทุกข์น้ำท่องคำแก้วบ่เหลือถงข้างไทย ทุกข์ทอใดไผแหงซ้ำย้ำหย่อตืมแถมสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชาวสวนยุคใหม่นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงอัน เขาเอิ้นบักสะก๊อตนะครับ เอามาพ้อกับเจ้าของสวนนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ยังก็ครับเสือ
อรัญญาค่ะ
บ้านยังครับพี่นี่
อันนี้ท่าช้างนอกหมู่2ค่ะ
ทาสั่งนอกหมู่2ติดถนนใหญ่
แมนค่ะ
นะครับ ผมแน่มาเห็นแปลงสีงามๆผมก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้อง
ค่ะ
มันใส่ระยะเวลาปลูกโดนบ่ครับ พี่
อันนี้บ่ค่ะ
ครับผม
อ๋อพอแค่ เพาะเม็ดมันน่ะ10 กว่ามื้อค่ะบัดนี้ก็ลงเตรียมหลุมปลูกอะค่ะ
เพาะเม็ด10 กว่ามือ
ค่ะ
หลังจาก10 กว่ามือมันขึ้นมาเร็วแห้งที่ครับ
มันก็แตกใบไอเนี่ยเขาเรียกว่าใบอะไรนะ ใบเลี้ยงมันอะ
แตกใบเลี้ยงปุ๊บ
อ่าฮะ
ปันนี้ก็พร้อมลงหลุมเลย
แม่นค่ะต้องรีบปลูกก็
ต้องรีบปลูกน้ำ
แม่นค่ะ
เขาเอิ้นบากยังครับบ้านเขาเอิ้น
มักสะคอด มะ
มันมีชื่ออื่นบ่ครับ
แม่นค่ะมักสะคอดบ้านเฮาเอิ้นมักสะคอด
ชื่ออื่นยัง
กินได้เทิงหน่วยเทิงดอก
เรามันมีชื่ออื่นบ่ครับ
ชื่อภาษาญี่ปุ่นเห็นเขาเอิ้นว่าแตงกวาญี่ปุ่น
โอ้ยบักแตงกวาญี่ปุ่นนะครับหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าบักสะก๊อต
<laughs>
นะครับ ปลูกมันโดนนะบ่ครับเอื้อย
อันนี้บ่ค่ะ
ครับผม
ระยะเก็บเกี่ยวนี่ตอนนี้ประมาณ เกือบจะเดือนแล้วค่ะอันนี้มันเริ่มจะวายแล้ว
เอ้า อันเราของเราเนี่ย
มันเก็บได้ทุกวัน
หมายความว่าเริ่มปลูกขึ้นมาเดือนเดียวเท่านั้นบอกก็เก็บได้แล้ว
แม่นค่ะ
มันเร็วแห้งบ่
แม่นค่ะ
โอ้ต้นมันใหญ่ปานนี้มันสัดลงๆเลยบ่
ค่ะแป๊บเดียว
บ่
แม่นค่ะ
แค่ประมาณเดือนเดียว เก็บได้เลย
ค่ะ
โอ้ครับ บ้านนี้ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวมันนี่โดนบ่ครับ
เก็บเกี่ยวนี่เก็บนี่ตอนนี้ประมาณใกล้จะเดือนแล้วค่ะ20 27 28 มื้อแล้วค่ะ
ตั้งแต่ปลูกหรือว่าเก็บเกี่ยว
ตั้งแต่เก็บเกี่ยวนี่ค่ะ
แสดงว่าเก็บไม่ได้อีกเป็นเดือน
ทุกวัน วันละ วันละ60-70 กิโล ถ้าไปส่งก็กิโลละ15 บาท
เอ้าแค่นี้
นั่นแหละอยู่ข้างล่างด้วย
โอ้ประมาณ2 ไร่
ค่ะ
เก็บขนาดใดครับเอื้อยครับ
ขนาดนี้แหละค่ะ ถ้าดอกมันเริ่มบานอย่างเงี้ยเราก็เก็บเลย อันเนี้ย แบบนี้ก็ได้เนี่ยอ่าฮะใช่
นี่ ประมาณนี้
ใช่ค่ะ ใช่
ดอกเขาจะกินได้ทั้งดอกทั้งอันนี้
อันนี้ดอกมัน อันนี้ ผลมันก็คือกินได้
อันที่ตัดไปนั่นคือ
ตัดก็คือนั่นแหละที่เราเก็บไปทุกวันนะคะเนี่ยเริ่มเก็บไปทุกวันใช่ค่ะใช่
โอ้ แสดงว่ามันจะขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเอื้อยนี่ ซ่อนขึ้นมาเรื่อยๆมันยาวมาได้ครับบัดนี้มันยังสิสุด
แม่นค่ะ มันก็จะไปเรื่อยๆแม่ค่ะ ถ้าเราฉีดยาหมายถึงว่ายาไล่แมลง มันก็เพลี้ยมันก็จะบ่กินยอดมันจนกุด มันก็จะ
โอ้
เก็บไปได้เรื่อยๆค่ะ
แสดงว่าการเฮ็ดนี่บ่ได้ยากปานใดบ่ครับเอื้อย
บ่ค่ะบ่ยุ่งยาก
บ่ยุ่งยากปานใดห่วย
ค่ะ
พันธุ์มันเด้ครับเอื้อยมาแต่ไสครับ
อันนี้ มันเป็นเขาเจ้ามาขายของบริษัทเจียไตไหมค่ะ
ถ้าเขาไปซื้อเป็นถุงๆที่เขาห้อยขายมันสิเกิดบ่
ค่ะ
ที่เขาห้อยขาย
เกิดเหมือนกันค่ะ เกิด
เกิดขึ้นกัน
ค่ะ
โอ้ มันก็มีหมองงามนำเนาะเอื้อยเนาะหุ่นของหุ่น
<chuckles> แม่นค่ะ อันนี้มันเริ่มจะว่ายแล้วค่ะ
เริ่มจะว่าย
ค่ะ ถ้าจริงๆอ่ะมันจะต้องแบบ ขนาดนี้แหละค่ะมันจะเริ่มขึ้นแม่นค่ะ
ขนาดพุ่น นะครับเนาะ
นี่โซนนี่แหละค่ะ
เขียวไปเรื่อยจังซี่บ่
แม่นค่ะ
โอ้
นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็เก็บได้แล้ว
นี่เก็บได้ทุกมื้อ
ค่ะ เก็บทุกวัน
เอาพี่น้องคิดเบิ่งโลมือนึงจักโลก็เอื้อย
60-70 กิโลอะค่ะ
ที่ไป15 บาทนะครับ 60-70 โล
ค่ะ ค่ะ
ก็มือละเกือบพันเนาะ
ค่ะ
ก็พอได้นะครับ
ถ้าขายแบบขายย่อยก็กิโลละ25 บาท
ถ้าขายย่อย25 บาทอีกต่างหาก
ค่ะขายส่งกิโล15
บัดนี้การห้องพื้นมันยุ่งยากบ่ครับเอื้อย
บ่ค่ะกะปุ๋ยขี้ไก่นี่แหละค่ะ ปุ๋ยเม็ดอ่ะเฮาก็
ขี้ไก่อัดเม็ด
แม่นค่ะรองก้นหลุมแล้วก็ไถกลบแล้วก็ เอา
พะยาง
ผ้ายางมาคลุม เสร็จแล้วก็
แค่มีบ่ได้ใส่ ตอนห้องพื้น
แม่นค่ะมีแต่ขี้ไก่อย่างเดียวค่ะ
เอาใส่แค่ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับแค่นี้มันก็งามแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปลูก
พอปลูกไปได้สัก ใบ เขาเรียกใบอะไรมันนะเนี่ย มันออกมันเริ่ม
ใบเลี้ยง
แม่นค่ะใบเลี้ยงมันออกปุ๊บ
ครับ
ได้3-4 ใบเราก็ค่อยอ้อยปุ๋ยเม็ดอะค่ะ3-4 เม็ดต่อหลุม
ครับ
<chuckles>
บัดนี้ก็บ่โดนก็ได้มันก็เกิดดอกเลย
แม่นค่ะพอมันเริ่มอันนี้เนี่ยมันก็จะ นั่นเลยค่ะมันก็แทงดอกออกมาเลยค่ะ
โอ้ พอหลุดผ้ายางออกมาก็มีดอกเลย
ค่ะ
มีดอกก็คือมีหน่วยมาเลย
แม่นค่ะ
แล้วบ่ได้ผสมเกสรคือบักอือบ่ครับบ่ได้ยุ่งยากปานนั้น่
บ ค่ะบ่เว้นแต่ว่าเราจะเก็บเอาพันธุ์มันเราต้องการจะเก็บพันธุ์มันก็คือถ้าสมมุติเราเลือกจะให้มันหน่วยโต
ครับผม
มันก็จะไม่มีลูกเล็กเลย
โอ้คือปล่อยคันปล่อยเนี่ยคือ
แม่นค่ะต้นหนึ่งก็สิได้ประมาณ3หน่วย
บักใหญ่เลย
แม่นค่ะก็ไว้เฮ็ดพันธุ์อันนี้คือเก็บขายอย่างเดียว
สามารถเอาในมันไป สามารถเก็บไว้เพื่อจะเอาเม็ดเมล็ดมันเฮ็ดพันธุ์ได้
ใช้ใช่ค่ะใช่เฮ็ดรอบต่อไปเห็นไหมคะ
บ่ มันบ่กลายพันธุ์บ่หยัง
บ่ค่ะบ่กลายพันธุ์
โอ้ บัดนี้บ่ได้เฮ็ดพันธุ์ไว้บ่ <laughs> บ่ตาก
มัน เก็บเม็ดมันไว้อีกจะปลูกเก็บเพาะเอาเม็ดมันโดยเฉพาะนั่นนะค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็คือเฮ็ดขายก่อน
บ่ได้เฮ็ดเก็บเม็ดมันไว้เพื่อแบ่งปันจำหน่ายบ่ครับเอื้อย
ยังบ่ทันได้ปลูกค่ะ ก็คือแต่ว่าเก็บไว้หมายถึงว่าใส่ตู้เย็นไว้
เอ้า มันแบบใดอยู่นี่บัดนี้
<chuckles> หมายถึงว่า
สมมุติว่าเราเก็บหน่วยใหญ่มันไป
ในมันเราผ่าตากแห้งแล้วเราจะเก็บไว้โดนๆเราก็ใส่ตู้เย็นไว้แหมค่ะ
ครับผม โอ้มันมักอากาศเย็น
แม่นค่ะ เพราะว่ามันเป็นของญี่ปุ่นแหมค่ะ
โอ้
มันจะปลูกได้เฉพาะช่วง
คือ ตากแห้งเมล็ดเสร็จแล้วเนาะเอื้อยเนาะเสร็จแล้วเราก็ไปไว้เก็บไว้ในตู้เย็นธรรมดา
ค่ะ ค่ะค่ะ ตู้เย็นธรรมดา
ให้อุณหภูมิมันเย็นไว้
ค่ะ
บัดนี้มันจะปลูกได้แต่หน้าหนาวบ่เอื้อย
แม่นค่ะ แม่น
โอ้นะครับเฉพาะหน้าหนาวนะครับ
ถ้าหน้าร้อนนี่มันจะบ่ออกเลย
ถ้าหน้าอื่นก็คือบ่ออกเลย
แม่นค่ะ
โอ้
ถ้าหน้าหนาวนี่มันจะออกได้ผลผลิตดี
เอานะครับนี่คือบ้านเฮาเอิ้นบักสะก๊อตหรือว่าแตงกวาญี่ปุ่น
<chuckles> ค่ะ
ก็พอมีรายได้อยู่นะครับเนาะอันนี้เป็นไร่นาข้าวธรรมดา
ค่ะ ค่ะ ปลูกข้าวเสร็จแล้วก็คือตัดตอเฟืองออก ตัดตอเฟืองออกก็คือไถลึกก็เราก็เริ่มปรับพื้นที่เสร็จแล้วก็
โอ้ เป็นอีก
ลง
ทางเลือกหนึ่งเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ
สำหรับเกษตรกรหารายได้หลังเก็บเกี่ยว
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือได้เก็บทุกมื้อ
ค่ะ เก็บทุกมื้อ
โอ้นอกจากปลูกสะก๊อตแล้วเกษตรอย่างอื่นก็เฮ็ดนำเนาะเอื้อยเนาะ
ก็ เห็นบ่มันจะบ่ค่อยมา
เดี๋ยวพาไปชมนะครับ นอกจากเฮ็ดสวนแล้วนะครับเอื้อยเพิ่นก็มีการเลี้ยงปลานะครับ คุณสัตว์โด่งๆมา บู
ก็นี่ล่ะค่ะ
๊
ขนาดส่ำนี่ล่ะ ปลาเพียง
ใหญ่แห้งครับคุณ
<chuckles>
ตัวเดียวแกงไปวัดนี่หลวงพ่อกินบ่เบิด
ปลานิลก็ตัวใหญ่ค่ะ
บ่ใหญ่อย่างไดครับ3 ปีมันสิยัง
<chuckles> นำริมสาก็ปลูกบักพร้าวกับปลูกบักมะละกอ บักมะละกอนี่กำลังสิเสริม
โอ้ครับผม กล้วยว่าใส่บ่เอ้ย
ใส่ไว้ในแซมกับไอ้ต้นบักพร้าวข้างในค่ะ
โอ้ นี่แต่เฮ็ดศาลาไว้นี่โอ้ยงามบัดยัง
เดี๋ยว <chuckles> รอช่างเพิ่นทันว่างค่ะ
เฮ็ดศาลาไป
ค่ะ
หว่านอาหารปลา
เอาไว้มานอนเล่น
โอ้ใหญ่แห้งครับใหญ่แห้งปลาเพิ่น
จะเริ่มปลูกอะค่ะ แซมกับต้นมะพร้าว
ปลูกพอได้กิน
คือเขาให้เขาเอื้ออาทรกัน เรารดน้ำต้นไม้ก็คือ
คือ ไหนๆก็หด ต้นพร้าวอยู่แล้วบ่เอื้อยครับ
แม่นค่ะ
ก็เลยใส่บักพริกใส่หอมเข้าไปให้เล็กน้อยๆ
ค่ะก็เอา ผักอันนี้มาเราก็จะเริ่มลงมือเฮ็ดนั่นล่ะค่ะ
ครับผม บรรยากาศคู่สายังบ่ทันต้นพร้าวบ่ทันใหญ่นะครับ
<chuckles> ค่ะ
อันนี้ร้านน้อยบ่
ค่ะ อันนี้หลานน้อย
โอ้มาเบิ่งปลาบ่
หลานน้อยแต่บ่น้อย <chuckles>
ด้านนี้เป็นสวน ของใหญ่เพิ่นนะครับที่เพิ่นปลูกก็มี
ค่ะ อันนี้กำลังทดลองเอาหมากทุเรียนที่เป็นเม็ดมาเพาะเอง
นั่น
มาเพาะเองแล้วก็จะทดลองเบิ่งว่ามาเปลี่ยนยอด
ครับ ของขังคือขังไว้ว่ามันไกล
จะ <chuckles> มันจะได้ไหม <chuckles>
ก็มี
เขาก็เริ่มแทงจั่นแล้วค่ะ เริ่มแทงจั่น
บักพร้าวจักปีเอื้อยครับ
3 ปี ยังไม่ถึง3 ปีดีเลยค่ะ กุมภานี่แหละจะถึง3 ปี
เกือบ 3 ปีนะครับเริ่มแท่งจันทร์
<chuckles>
เริ่มสิออกหน่วย
ค่ะ
แล้วก็ปลูกกล้วยน้ำว้าแซมๆไป
แล้วก็อันนี้ก็คือแซมลองทดลองก่อนค่ะ ไม่เข้าเอื้อกับต้นกล้วย
ทุเรียน เอื้อยคือบ่ฟาดต้นไงเข้ามาโลด
ไม่ต้นใหญ่มันปลูกไว้ข้างในมันยังไม่เสถียรเท่าไหร่
ดินตรงนี้เป็นดินบ้านธรรมดาบ่ครับเอื้อย
แม่นค่ะแม่น
กล้วยก็พอมีให้เบิ่งนะครับ
อันนี้กล้วยไม้ป่าช้างกระ เอามาแซมไว้อันนี้
ที่บรรยากาศสวนเพิ่นนะครับ
<chuckles>
ยังใหม่เนาะถือว่ายังใหม่นะครับบักพร้าวก็ถือว่า
ค่ะ เพิ่งเริ่มต้นค่ะ
ใหญ่นะครับซ้ำนี่บักพร้าวเพิ่นถือว่าใหญ่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดคูเฮ็ดหยัง
ค่ะ แม่นค่ะ
เพิ่นขุดดินธรรมดาแล้วก็ปลูกเลยนะครับ
แม่นค่ะ ปลูก
บ่ได้ปั่นคูบ่ได้ไถก่อน
ค่ะ
ขุดปลูกเลยบ่เอื้อยครับนี่
แม่นค่ะ
3 ปีนะครับถือว่าต้นใหญ่
ค่ะ
บรรยากาศสวนรอบบ้าน
<chuckles>
ไม่ใหญ่เอื้อยก็หลายเจ้าครับพุ่น
แม่นค่ะแม่น
ไม่ยังครับปลูกอยู่บ่นั่น
อันนั้นปลูกค่ะสักทอง
ไม่สำหรับ ใหญ่ๆนะครับก็มีหลายต้นไม้สักทอง
<chuckles>
ย่างหน้า
ค่ะ
ก็ต้นใหญ่นะครับพี่
<chuckles>
เอ้าเอ้ยบ่ได้เฮ็ดระบบน้ำซั่นบ่ครับคือต้อง ลากสายหด
อันนี้ ไม่ได้ทำระบบน้ำเลยค่ะก็คือว่ามันน้อย
อ๋อบักพร้าวบ่หลาย
ใช่ค่ะใช่มะพร้าวประมาณ50
มันนี่เอ้ยต้องลากสายหดจักมือหดทีนึงครับ
วันเว้นวันค่ะ
โอ้ว่ามือเว้นมือนะครับ
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็จะกวาดขี้ เพิ่นว่าขี้ฝอยม้วนกับพวกม้วนฝอยใส่เงามัน
อาหารใบไม้ แล้วก็ ปล่อยไก่ ปล่อยไก่เลี้ยงตามธรรมชาติอันนี้คือเขาติดไอ้ได้ตลอดเลยได้ค่ะนี่
เนี่ยได้ขาย
แม่นค่ะยายแกจะเอาไปขายลูกละ25 บาท30 บาทแล้วแต่
โอ้ รสชาติคืออยู่ตลาดเขาอยู่บ่ล่ะ
หวานหวานกว่าด้วยซ้ำ <chuckles> ค่ะ
บ่โอ้ เฮาเป็นแบบออร์แกนิก
แต่ว่าอันนี้สตอมันไม่ได้ผล
เอ้าต้นสตอทำเอื้อยนี่
แม่นค่ะ
ป๊าดโธ่
ปลูก
บักสูงหนึ่ง
มันไม่ออก
3 ต้นครับสตอ
แล้วก็ปลูก
สูงซ้ำกงย่างนี่มันเป็นหยังคือบ่มีหน่วย
นี่ มันเป็นอีหยังบุนี่ค่ะแต่ปลูกโดนเหรอได้ค่ะแล้วยายแกก็ปลูกตะไคร้ข่า
พอได้ขุดนอขายบ่
แม่นค่ะขายแกขายตลาดนัด
โอ้สวนครัวนะครับบรรยากาศปลูก
ค่ะ
ไต่ห่มย่างไต่ห่มไอ้
ค่ะ
ต้นสัก
เนี่ย สตอนี่ถ้ามันไม่ออกดอกน่าจะ
สตอนี่3 ต้นครับ
ตัดมันหรือเปล่าไม่รู้ <laughs>
สูงซ้ำกงย่างนี่ เอา มื้อนี้ขอบคุณใหญ่หลายครับที่พาเยี่ยมชมแล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องไอ้ แตงกวาญี่ปุ่นเรือบักสะก๊อต
ค่ะ
ไปเอาพันธุ์มาให้ในเด้อครับ
<laughs> ค่ะ
เอาถ้าพี่น้องชาวสวนยุคใหม่อยากได้พันธุ์มัน
ค่ะมีขายอยู่
ปกติขายยังไงครับเอื้อยครับพันธุ์มันครับ
ขาย มันขายเป็นขีด
เขาขายยังไงกัน
ขีดละ ขีดหนึ่งมันได้เยอะนะคะ
ครับ
ขีดหนึ่ง200
ขีดละ200นะครับขีดหนึ่งนี่ปลูกได้บ่จัก
อู้ได้เยอะได้เยอะอันนี้
เป็นไรพุ่นบ่
ใช่ค่ะใช่
โอ
ไร่สอง้ไร่นู่นแหละเยอะเยอะอยู่
มันเบานะครับเนาะ
ค่ะ
เอาขอบคุณใหญ่หลายครับ
นี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ